คุณนายทนายนะคะ บอกว่าวันหนึ่งตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในร่างหนาๆ โดยที่รู้สึกว่าตัวเองตัวเล็กนิดเดียว แล้วรู้สึกว่าร่างกายทั้งตัวไม่ใช่ของตัวเอง หากไม่มีแขนหรือไม่มีขาก็ไม่ใช่ของแปลก รู้สึกกลัวกับความรู้สึกแบบนี้ แต่สักพักความรู้สึกนี้ก็หายไป ความรู้สึกแบบนี้คืออะไรครับ
การเห็นรูปนะ เห็นกายโดยความเป็นรูปรูปขันธ์ มันเกิดความรู้สึกอย่างนี้แหละ แล้วเสร็จแล้วพอเกิดความกลัวขึ้นมาอันนั้นเนี่ยสังขารขันธ์เกิดขึ้นตามมา แต่เราไม่รู้ ไม่ได้ทำความเข้าใจไว้ก่อนว่านี่เรียกว่ารูปขันธ์นี่เรียกว่าสังขารขันธ์แต่ต่อจากนี้ คุณรู้แล้ว ตอนที่รู้สึกตัวเองอยู่ใน ก้อนอะไรก้อนหนึ่งที่มันหนาๆมีระยางค์ มีหัวมีหางนะ แล้วเราไม่เคยออกแบบ เราไม่เคยสมยอมเลยว่าจะมาอยู่ในร่างแบบนี้ แต่ก็มามีร่างแบบนี้ผุดขึ้นมากักขังเรา ราวกับว่า อยู่ๆตื่นขึ้นมา มีสติขึ้นมากลางฝันฝันจากที่เดิมเนี่ยทึกทักว่า มีตัวเราเป็นนั่นเป็นนี่แน่ๆตอนนี้กลายเป็นว่ามีสติว่าเฮ้ยนี่กำลังฝัน แล้วไอ้ร่างเนี้ยนิมิตแบบนี้เนี่ยมาจากไหนก็ไม่รู้ ตอนนี้รู้แล้วว่า มันเป็นนิมิตฝัน นะ ไอ้รูปขันธ์เนี่ย เป็นนิมิตฝันชนิดหนึ่งแต่เป็นนิมิตฝันประเภทที่ฝันค้าง ค้างอยู่เรื่อยๆนะค้างขาไม่ใช่ไม่ใช่ขาใจไม่ใช่ค้างแบบ ยังไม่ได้เต็มฝันแต่ค้างคา อยู่ใน อะไรที่มันเหมือนจับต้องได้ และจับต้องได้ไปเรื่อยๆแต่ที่แท้แล้วเนี่ย มันเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไปโดยที่เราไม่รู้เนื้อรู้ตัว นี่พอคุณเห็นโดยความเป็นรูปขันธ์แบบนั้นแล้ว แล้วมันเกิด ขึ้นมาเองนะไอ้ความกลัวเนี่ย ก็ให้รู้ต่อว่า เรากำลังรู้รูปขันธ์แล้ว สังขารขันธ์ชนิด มืดชนิดที่เป็นอกุศลนะหรือเกิดอาการ กลัว ขึ้นครอบงำจิต จิตหด มันก็เป็น กองขันธ์อีกกองหนึ่งอีกประเภทหนึ่ง เราเรียกว่าสังขารขันธ์ พอเห็นสังขารขันธ์โดยความเป็นสังขารขันธ์ ไม่เห็นว่าเป็นความกลัวของเรา จะพบว่าอาการมืดอาการบีบจิต มันเกิดขึ้นเดี๋ยวเดียวแล้วมันก็สลายตัวไป กลายเป็นความรู้สึกว่างๆขึ้นมาแทน ถ้าคุณยังมีสติเท่าทันอีกว่า สังขารขันธ์ชนิดมืดผ่านไป มันคลี่คลายกลายเป็นสังขารขันธ์ชนิดสว่าง ชนิดที่รู้สึกใจว่างๆสบายๆไม่ได้เป็นสุขไม่ได้เป็นทุกข์ นี่อย่างนี้เรียกว่า เห็นความไม่เที่ยงเห็นเหตุปัจจัยของสังขารขันธ์ เป็นปัญญาแบบพุทธ นะ แล้วยิ่งถ้าหากว่าคุณสามารถเห็นกายโดยความเป็นรูปขันธ์และเห็นการปรุงแต่งทางใจนะกลัวหรือว่าไม่กลัวก็ตามเนี่ย สักแต่เป็นสังขารขันธ์ไปเรื่อยๆนี่นับว่า เป็นความการประสบความสำเร็จในการเห็นกายใจเป็นขันธ์ห้า เห็นกายใจโดยความเป็นรูปนามได้ เนี่ยตัวนี้แหละที่มันจะ ทำให้เราเกิดความเข้าใจ มีสัมมาทิฏฐิในแบบที่ จะ พัฒนาต่อ นะเห็นขันธ์ห้าได้ ลองดูว่าจะพัฒนาต่อเป็นการเห็นสังโยชน์ต่อได้ไหม ลองดูย้อนกลับไปอ่ะ ตอนที่แล้ว พูดถึงไอ้ตัวที่มัน advance กว่าเห็นขันธ์ห้าขึ้นมาก็คือเห็นสังโยชน์นะแล้วถ้าหากว่ายังไม่เคย ดูตามกันมาก่อนก็ลองย้อนกลับไปดูตั้งแต่ อี พี แรกอะนะที่พูดถึง การ หายใจให้เป็นเพราะว่าเนี่ยยังยังเห็นเห็นภาวะอะไรที่มัน ดูเหมือนกับเป็นประสบการณ์ ที่ใหญ่ ทางธรรมเนี่ยนะ ใครๆก็เห็นได้กันทั้งนั้นแหละพูดกันจริงๆนะแต่ที่จะเห็นได้เรื่อยๆที่จะเห็นได้ โดยที่ มีพัฒนาการ ในทาง ขาขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยนะ มันต้องมีตัวรองรับที่แข็งแรงพอ ถ้าเราได้อานาปานสติเป็น เครื่องพยุง นะเป็นหัวหมูทะลวงฟันเป็นเครื่อง ชักจูงลากพาให้เกิดความก้าวหน้า ต่อๆไปแล้วก็ขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเห็นเลย ว่าการมี วิธีทำสมาธิที่ใช่แล้วก็ที่มันจะทำให้เห็นกายใจได้เรื่อยๆเนี่ยสำคัญขนาดไหนนะครับ